สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก่อนไปทำงานก็เลยมาทำคลิปสั้นๆ พาทุกคนออกมาดูอากาศตอนเช้านะคะ ช่วงนี้8โมงครึ่งที่เบลเยียม ก็เลยพาทุกคนมาดูสวนผักเป็นยังไงบ้าง <coughs> อาจจะแดดส่องหน่อยนะคะ อันนี้คือกะหล่ำปลีนะคะกะหล่ำปลีก็เริ่มละ นะคะ นี่ก็มีสลัดเราเริ่มมาปลูกแซมเข้ามา อันไหนที่อย่างสลัดนี้เราเวลาเรา เอาออกถอนออกไปแล้ว เราก็เอาต้นเล็กมาปลูกแทนนะคะ นี่โหระพาเป็นยังไงบ้าง ก็เริ่มดีขึ้นนะคะ หลังจากที่โดนหนาวโดนฝนมาเยอะแล้วใบก็เริ่ม แบบมีช้ำก็เลยมาตัดใบเอาแต่งกิ่งเอาใบที่มันช้ำออกแล้วก็มาเด็ดเอาตรงยอดออก ก็เริ่มจะขึ้นแล้วค่ะ อันนี้ก็ผักกาดขาวนะคะ ยังไม่ได้ห่อถ้าเริ่มจะห่อเราก็จะ เอาเชือกเอาอะไรมาห่อให้เขาเป็นห่อไปเลยนะคะ จะได้ ผักมันจะได้ห่อถ้าผักกาดขาวนี่ถ้าเราไม่ห่อช่วยนี่ รับรองว่าไม่ห่อแน่นอนค่ะนะคะ อันนี้ก็สาระเน สะระแหน่นี่ก็เด็ดไปกินเยอะแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวก็ จะ ยอดก็จะแตกออกขึ้นมาใหม่ อันนี้คือผักชีแล้วก็ผักบุ้ง หว่านเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะคะ ก็ต้องดูก่อนว่ากี่วันถึงจะขึ้น ประมาณนี้ค่ะทุกคน มันก็ไม่มีอะไรเพราะว่าช่วงนี้ผักก็ยังไม่ขึ้นมันยังไม่โตเต็มที่เราก็รอแต่ลุ้นๆ อันนี้ก็สลัดที่เราแบ่งแยกออกมาปลูกนะคะ อันนี้คะน้าต้นมันเล็กมากตอนที่เอามาปลูกอะ่ะ เรามาพยายามเพียร ให้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเข้าไป ก็คงจะได้กินอยู่เนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็พริกนะคะต้นกล้าพริกเนี่ย มันเป็นต้นกล้าที่แก่แล้วนะเดือนกว่าแล้วนะตอนที่นั้นเพื่อนเขากล้าไว้ แต่ว่ามันจะเป็นมันต้นไม่เล็กเดี๋ยวเราก็มาปลูกดูแล้วเดี๋ยวก็คงจะดีขึ้นนะคะทุกคนนะคะ คงจะดีขึ้น เนี่ยพริกนี่มีหลายต้นอยู่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16คูณ2 32 ต้น แล้วก็มีอีกต้นหนึ่ง 33 ทั้งหมดมีต้นพริกอยู่ 33 ต้น เดี๋ยวเรามาดูกันลุ้นว่า 33 ต้นนี้จะเหลือกี่ต้นนะคะ อันนี้เขาผักกาดขาวเริ่มดีแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวรออีกสักอาทิตย์หนึ่งเขาก็คงจะเริ่มห่อแล้วเราก็จะช่วยเขาห่อด้วยนะ ถ้าเราไม่ช่วยนี่ผักกาดขาวรับรองไม่เป็นห่อแน่นอน ก็ประมาณนี้ค่ะ ชมสวนเล็กๆน้อยๆ สวนผัก ผักสวนครัวที่เราปลูกไว้กินเองตอนหน้าร้อนตามฤดูกาลนะคะ เพราะว่าอยู่ที่นี่การปลูกผักปลูกอะไรเราปลูกได้ตามฤดูกาล เพราะว่าที่ของเรามันไม่มีเยอะที่จะทำแบบว่าเป็นโรงเรือนเกี่ยวกับการปลูกผักได้เหมือนที่อื่นเขานะคะ หลังบ้านตรงนี้ก็ตอนกลางวันก็ตากผ้าบ้างนะคะ เพราะว่าหน้าร้อนแล้วก็ตากนอกบ้านได้นะคะ แต่พวกผ้าขนหนูนี่ <laughs> ตากไม่ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าตากในร้อนนะมันแข็งนะ เราก็ต้องใส่เครื่องอบเอา แต่พวกเสื้อผ้านี้เราก็ตากในร่มที่แดดส่องมั่ง เพราะตากร้อนๆจริงๆ ถ้าเราไม่อยู่บ้านนี่ก็เสื้อผ้าก็แข็งได้เหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน พาทุกคนมาดู เดี๋ยวไปดูในโรงเรือนหน่อยแป๊บหนึ่งว่า ตอนที่ไม่อยู่สามีทำอะไรไว้บ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ ตอนปกติอยู่ตรงนี้ แต่พอดีแกบอกว่าเวลาฝนตกมันสาดมา แล้วก็เลยเอามาไว้ตรงนี้ก่อน เด็กยังไม่ได้เก็บ ยังไม่ได้เอาเข้าที่นะคะ มาดูโรงเรือนก่อนว่านี่อุปกรณ์ เริ่มจะรกแล้วนะทุกคน แต่นี่ก็เป็นอุปกรณ์การทำเกี่ยวกับทุกอย่างในบ้านนะคะ แต่อุปกรณ์วัตถุอุปกรณ์ที่แกทำงานนะไม่ได้เก็บที่นี่ ถ้าเก็บที่นี่ตายเลยมันไม่มีที่เก็บ อันนี้เฉพาะภายในบ้านนะคะ ก็จะนี่ข้างบนนี่ก็จะเป็นกระถางดอกไม้เก่าที่เราไม่ได้ใช้แล้วเราก็เก็บไว้เวลาเราซื้อมาใหม่เราก็ใช้กระถางเก่าได้นะคะ นี่ก็เป็นวัสดุวัตถุอุปกรณ์ต่างๆที่ของแฟน แต่ที่ใช้ในบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับตัวน็อตตัวอะไรของแกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บอะไรนะเนี่ยเห็นไหม มีที่กวาดแล้วก็วัสดุทุกอย่างเกี่ยวกับการทำสวนนะคะทุกคน แกก็จะตีไว้อย่างเงี้ยข้างฝาไว้อย่างเงี้ยแหละค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นเกี่ยวกับดอกไม้ มีปุ๋ย มีดอกไม้ มีวัสดุเกี่ยวกับการทำสวนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็แกจะทำเป็นรถตัวนี้ที่มี มีล้อข้างล่างด้วยนะเนี่ยเวลาเราจะใช้เราเข็นออกมาข้างนอกก็ได้ ก็ดีไปอย่างหนึ่งแต่ข้างในยังไม่ได้เสร็จดีทุกอย่างนะคะทุกคนเพราะว่าเราก็เพิ่งเริ่มก่อสร้างเนาะ นี่ก็ถ่ายมาให้ดูอันนี้ก็เป็น เก้าอี้นอน เตียงนอนที่อยู่ข้างนอกค่ะมีร่มมีอะไรด้วยเดี๋ยว มันเป็น ในห้องนี้เป็นที่เก็บของอะเก็บของที่ใช้อยู่ข้างนอกนะคะ อันนี้ก็คือเครื่องตัดหญ้านะ เราก็จะมีอยู่แบบนี้ อาจจะรกหน่อยนะคะแต่ถ่ายทุกคนดูนะว่าข้างในมันมีอะไรเดี๋ยวมันเราซุกซ่อนอะไรไว้หรือเปล่าประมาณนั้นนะคะทุกคน